สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่บูธรถยนต์มิตซูบิชินะครับ วันนี้บูธของเราในปีนี้เนี่ยได้จัดตกแต่งเป็นแบบไลฟ์สไตล์นะครับ
มานั่งเป็นเพื่อนคุณตา
ก็มี Work Zone Play Zone แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับ ในส่วนของพิเศษปีนี้เนี่ยรถปิกอัพที่ออกมาใหม่ All New Triton เนี่ย Single Cab มาแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเรามีรุ่นเครื่องยนต์ให้เลือกถึง 2 รุ่นคือ
สวัสดีค่ะ
184 แรงม้ากับ 150 แรงม้า แล้วแต่ชอบครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Highlander ก็อยากให้พวกเราถามว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดที่บูธมี
สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะเฮ้ยตาชูสองนิ้วอีกแล้ว
ครับแต่ไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยครับอันดิวันนี้รถตัวจริงของจริงโชว์ในงานนะครับ
<laughs> ตาชูสองนิ้วอีกแล้ว
มาดูได้ ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ยังมีจัดแสดงครบครันนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาที่บูธรถยนต์มิตซูบิชิครับมีรถให้เลือกครบครันครับ
อ้าวไปไหนอะ จะไปเข้าห้องน้ำแล้วคุณตา ไปแล้วไปแล้ว อ้าว เห็นข้างหลังคุณตาละ
แล้วถ้าเกิดมาในพื้นที่ของบูธอีซูซุนะครับ ในคันที่เป็นไฮไลท์จะเป็นเจ้า V-Cross 3.0 นะครับ 4x4 แล้วก็ MU-X สิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยสำหรับเจ้า D-Max นะครับกับการที่ใส่ตัวเทคโนโลยีความปลอดภัยเข้าไป
คุณตาไปแล้ว
ที่เราเรียกว่า Magic Eyes นะครับ จะเห็นว่าตัว Isuzu Matrix Safety Intelligence นะครับก็คือการใช้ตัวชุดเลนส์กล้องแบบ Dual Studio เนี่ยนะครับสองเลนส์มองไปทางด้านหน้า แล้วก็มีการทำงานร่วมกับตัวระบบความปลอดภัยหลายส่วนด้วยกัน แล้วก็มีการวางในตัวรุ่น
คุณตาจะไปเข้าห้องน้ำ
หลาย ๆระบบที่เคยอยู่ในเฉพาะ MU-X ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน D-Max แล้วด้วย เรียกว่ามีการใส่ตัวชุดอุปกรณ์ออปชั่นเต็ม แล้วก็มีการเพิ่มในโหมดนะครับที่เรียกว่าเป็น Trail Control นะครับในการขับขี่ในเส้นทางออฟโรดที่ดีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของพื้นที่ทางด้านข้างนะครับ ก็ยังมีการจับเอาเจ้า V-Cross แต่งในส้ไตล์แบบตัวลุยแบบโหดๆอีกด้วยครับ
คุณตาจะไปเข้าห้องน้ำแล ว
สำหรับงาน Motor Expo ในปีนี้นะครับ Isuzu ออกบูธพร้อมๆกับการนำรถทั้งหมด 15 คันเข้าร่วมงาน รถยนต์นั้นแบ่งเป็น 10 คันที่เป็นสเปคมาตรฐานจากโรงงาน รวมถึงรถแต่งพิเศษที่เป็นรถที่มาจากโรงงาน Isuzu Motor นะครับ แล้วก็มีรถแต่งพิเศษที่เป็นรถโชว์อีก 5 คัน อยากเน้นว่านี่คือการที่นำรถใหม่ล่าสุด
คุณตาเข้าห้องน้ำ
New Isuzu Mu X นะครับ และ New Isuzu D-Max มาโชว์ที่งาน Isuzu V-Cross 4x4 เรามีการตกแต่งโดยเน้นบรรยากาศให้รถคันนี้นั้นคือเป็นแบบแนว Outdoor Lifestyle มาจากทางบริษัท TJM คันที่
เดี๋ยวไปดูคุณยายก่อน คุณยายทำอะไร
2 ครับก็คือเป็นแนวกลุ่มมือที่แต่งรอบคัน
คุณยาย แม่จ๋า อ้าว เข้าห้องแล้วเหรอ
และต่อไปนะครับรถยนต์ Isuzu
เฮ้ย
จากโชว์แต่งที่แล้วก็ใส่จานเบรกขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านท้าย
พ่อเข้าห้องน้ำ
ก็มีการใส่ล้อขนาดใหญ่ทั้งหมดนี้นะครับก็อยากเรียนว่าเชิญที่งาน Motor Expo ครับ
พ่อเข้าห้องน้ำ เดินมาดูแม่ก่อน
ทุกภารกิจของผม
พ่อเข้าห้องน้ำนะคะ
ต้องมั่นใจ
สวัสดีค่ะ
ทุกเสี้ยววินาทีต้องปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีอากาศยาน หยุดเงียบ เบรกสั้น
แม่หาอะไรนั่นไม่เจอ
เบนดิก มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
อะไรอ่ะ
นี่ที่ใส่
ชีวิตมีเรื่องมากมาย
เอวกางเกงอะ
ทั้งเรื่องเหลือเธอ
ยางยืดเหรอ
ที่เรารัก
เอ้าก็เมื่อวันนั้นมันให้แล้วให้แม่แล้วไง
เรื่องที่คาดได้ บางครั้งก็คาดไม่ได้
ใส่กล่องใส่ถุงใส่กระเป๋าไว้อะ
แต่เรารับมือได้
ไม่รู้อยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
เรื่องที่ต้องลุ้น รับมือได้หมดทุกบททดสอบ Ford Everest Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
มาแล้วครับพี่น้อง All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยใหม่หมดหัวจรดท้าย
พ่อกับแม่ทานข้าว อิ่มแล้ว แม่เข้ามาพักผ่อนในห้อง
เครื่องใหม่ แรงถึง
ส่วนพ่อเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ <laughs>
กระบะใหญ่จุเยอะโอ้ยกำไรแยะ แชสซีใหม่ขับอย่างนิ่ง
หานั่นไม่เจอ
วิ่งชิวเลย
เจอแต่หมวก
กินน้ำมันน้อย แต่หล่อ
ออฟเข้ามาแล้วแม่
มากเปลี่ยนยกเครื่อง
ฮะ
ออฟเข้ามาแล้ว
ใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
ยายดากินข้าวไทย เสร็จแล้วพอดี
Drive your ambition,
ใช่
ไม่ทันเห็น เลย
Mitsubishi Motors.
ออฟอ๋อกำลังขายเสื้ออยู่ที่ปัด
อะไรที่หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ
ตลาดปัด
ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด
อ๋อจ้า
บอกก๊อฟแล้ว
ออฟกำลัง
จะ
ขายเสื้ออยู่ตลาดปัด
บอกก๊อฟยังว่า
ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
จะแม่จะปลูกบ้านให้
ไม่รู้ เดี๋ยวให้เขาคุยกันเอง
อะไรที่ move คุณไปได้สุด
เขาคงบอกกันแล้วล่ะ
บนเส้นทางที่ไป
สวัสดีค่ะ
ยังมีอะไรให้สุดได้เยอะ All
ขอบคุณนะคะที่กดถูกใจให้ 931 946 นะคะ
Move ชีวิตไปให้สุดๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก
ที่กดไลค์ให้
New Isuzu D-Max
กดถูกใจใช่เลย
แม่ใส่หมวกสวยไหม
แม่ซื้อมาเหรอ?